สวัสดีครับพบกับตาภูพาลุยในช่อง YouTube ไร่ภูอ่าวน้อยครับวันนี้มาแชร์อาการเริ่มแรก ที่ไว้ขนุนเยอะเกินไปอาหารไม่เพียงพอนะครับนี่ครับคือกิ่งเดียวนะครับเนี่ยกิ่งเล็กกิ่งเดียวไว้ประมาณ3ลูกแล้วลูกก็10โลขึ้นนะครับ ลูกก็10โลครับลูกสุดท้ายครับ สุดท้ายสุดนี่กิ่งเล็กมากแต่ว่าลูกมันก็ใหญ่นะครับ คือว่าทุกคน เจ้าของสวนก็คิดว่าอาหารพร้อม ถึงแน่นอนแต่สุดท้าย ด้วยภาวะมันก็ไม่พร้อมนี่คือการเริ่มแรกคือ ใบจะเริ่มเหลืองก่อนครับแล้วมันจะร่วงหมด นี่ฮะ ดูกิ่งที่ไว้ครับลูกละ10โลกิ่งนิดเดียว และกิ่งเนี้ยที่ส่งมายันลูกเนี้ยมีประมาณอีก3ลูกไล่เรียงกันมาถึงกิ่งนี้นะครับกิ่งน้อยๆเนี่ยดูนะครับทุกคน นี่ อาการเริ่มแรกนะครับ ดู อาการเริ่มแรก นี่ครับ ใบจะเริ่มเหลืองและสุดท้ายมันก็จะ ใบก็ร่วงสุดท้ายยอดมันก็จะแห้งและกิ่งก็จะแห้งลงแห้งลงแห้งลามลงไปข้างล่างนะครับนี่คืออาการ เริ่มต้นของขนุนอาหารไม่พออาการเริ่มแรกของการไว้ลูกขนุน ต่อกิ่งเยอะเกินไป นะครับผมก็มาแชร์คลิปนี้เผื่อจะเป็นประโยชน์ไม่มากน้อยกับคนที่ทำเกษตรมือใหม่นะครับและคนที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้นะครับถ้าเข้ามาดูแล้วก็ช่วยกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นแรง กำลังใจในการทำคลิป แชร์สิ่งดีๆเป็นประโยชน์ต่อทุกคนต่อไปนะครับ แค่กดไลค์กดแชร์แค่นั้นเองครับทุกคน นี่ครับ อาการ ต้นขนุนยอดขนุน ที่อาหารไม่เพียงพอไว้ลูกเยอะเกินไปครับผมนี่ครับอนาคตกิ่งนี้ตายแน่นอนครับผมทุกคนไปก่อนละครับ